สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยินดีด้วยจ้าจอย ศิริลักษณ์สุดปลื้มขึ้นแท่นด็อกเตอร์ป้ายแดง หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานถึงแปดปีเต็มร่ำเรียนจนจบด็อกเตอร์สำเร็จแล้วสำหรับอดีตนางเอกดังจอย ศิริลักษณ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยข่าวดีว่ากำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปริญญาเอกสาขาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตหรือปรคสาขาอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมและสังคมคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นอกจากนี้สาวจอยยังได้เผยภาพลุคสดใสยิ้มรับคำนำหน้าว่าที่ด็อกเตอร์ในชุดครุยในวันซ้อมรับจริงโดยมีคุณแม่อยู่เคียงข้างให้กำลังใจตลอดโดยเจ้าตัวก็ได้อวดภาพคู่คุณแม่พร้อมข้อความสั้นๆว่าคุณแม่บัณฑิตจอยวันซ้อมเก้ารูปใน เฟซบุ๊ก จอย ศิริลักษณ์คุณแม่คือคนที่ยิ้มมากที่สุดอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับสาวจอยด้วยนะครับที่เป็นบัณฑิตป้ายแดงว่าที่ด็อกเตอร์ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ